Marilah.
ครับตอนนี้เราได้มาถึงที่บ่อขยะแล้วนะครับ นี่เป็นที่ทิ้งขยะนะครับ ขยะทั้งหมดในเขตเทศบาลนะครับแล้วก็ตำบลนะครับของอบตทุกอย่างลงนี่หมดนะครับ มันเป็นอาคารที่เขารีไซเคิลขยะนะครับ
Mana? Eh.
อ่ะนี่คนนี้ตุ๊จับไปใส่ นี่เลี้ยวซ้าย Mana bye bye bye. Babu don hai babu do.
Baca lah. Ayo tu ni. Oh, ni.
Oh, kopi lah. Pakai kita.
Wah tu ni.
Ah, apa tak buah ni. Oh, buah tak boleh ambil.
Betul mana?
Ni.
Eh?
Ni. นี่ครับโรงเก็บโรงอะไรโรงบรรบักไอ้โรง โรง
Kau kau hotel tu lu.
เขาเรียกโรงอะไร
ลง ลง bambang aja.
โรงเผาขยะนะครับ นี่ครับ อือโอ้โหนี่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 นะครับผม นี่ขยะแห้งแล้วนะครับ เขาจะเอาไปเผานะครับ อืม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 หวานโรงโอ้โอเค jadi cuci pi เลย
Hmm.
ขาวเลยนะ
โรงคัดแยกไงไม่ฮะเรา
อืม Oh, nampak cuci molek ya kak tu jual pula tu, plastik tu.
เออ
Oh, buat ni.
Kacau ni.
Oh, buat ni jual eh. Oh, boleh lebih gua ni. Yo kak ye dia yo yo ni. Oh, apa dah. Oh, naik tanung tu tu. Monitor bambak ni. Aduh, macam. นี่ครับ เป็นที่นี่เขาเรียบ